ตัวผลดีครับ วันนี้เราเปิดตัวเป็น brand ambassador ครับผมครั้งแรกเลยครับครับผมกับเบตาดีน Natural Defense ครับ
กับกับกับการทำงานการถ่ายโฆษณาครั้งนี้ยากไหมพี่
กับการถ่ายโฆษณาเนี่ยครับ จริงๆแล้ว มันก็ไม่ถึงกับว่ายากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเราเราแบบมันมาแพ็คทั้งทั้งภรรยาด้วยทั้งทั้งลูกด้วยนะครับ ก็ต้องแบบไปด้วยกันให้ได้บางทีแล้วเอ่อเขาได้เราไม่ได้เราได้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องหาจังหวะ take ให้ให้ให้ดีตรงกันครับ
พี่พีชเหนื่อยไหมฮะในการ
ทำไมถึงตัดสินใจรับครับ ทำไมถึงตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์คู่กันทั้งครอบครัวรวมกัน
คือผมว่าสำหรับเบตาดีนแล้วเนี่ยครับเรามีความมั่นใจนะครับ แล้วก็สำหรับครีมอาบน้ำอันนี้เนี่ย เอ่อ คือเรารู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะ match กับกับกับครอบครัวเราในเรื่องของเราเนี่ยครับผมเนี่ยเป็นคนชอบผจญภัยเอ่อมีความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนต่างๆนะครับแล้วก็เบตาดีนเนี่ยครับเขาตอบโจทย์นะครับแล้วก็เราก็ตอบโจทย์เบตาดีนเช่นเดียวกันนะครับกับครีมอาบน้ำที่มีเอ่อสารยับยั้งลดการติดติดแบคทีเรียถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเอ่อ ไร้สีสารตกค้างเนี่ยครับคือผมว่าเป็นถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับสำหรับสำหรับเราครับ
อย่างน้องเต้นวันนี้คือแบบยังไงฮะตื่นกล้องหรือว่าไงครับ
เขาก็เป็นอย่างเงี้ยครับเขาจะแบบ ค่อนข้างที่จะ อาจจะชอบแบบเอ่อต้นไม้ใบหญ้ามากกว่าอะไรเงี้ยครับพอพอมาเจอแบบนี้เขาก็อาจจะแบบเอ่อ แปลกตาแปลกใจนิดนึงนะครับ
พี่พีชนะครับกับการรับงานครั้งนี้เป็นไงฮะกับ
ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็แต่ว่าก็อย่างที่พี่ติ๊กบอกคือพี่ติ๊กเราให้พี่ติ๊กเป็นคนเลือก แล้วก็พี่ติ๊กเขาก็เลือกเราว่าเออมันแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับเราจริงๆ เราลองใช้เองแล้วมันก็แบบโอเค แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างมันแบบมันมันเหมาะเจาะแล้วมันก็ลงตัวก็เลยก็เลยคิดว่าโอเค
มาถ่ายทุกวันน้องเต้นนี่ยากไหมครับพี่
ก็จริงๆก็พริ้วกว่าที่เราคิดเยอะมาก
อ่าใช่ครับ
ต้องถือว่าวันนั้นเขาเก่งมากๆจริงๆเพราะว่าถ่ายนานมากหลายชั่วโมงมากอะค่ะ
อืม
วันนี้รับพรีเซนเตอร์สี่คนใช่ไหมคะ
เราวันนี้รับสี่คนแล้ว
สี่คน อีกคนหนึ่งยังไม่เห็นหน้าครับ
เออเป็นไงฮะ อัปเดตได้ไหมครับกับข่าว
ก็สำหรับตอนนี้
ประมาณสามเดือนกว่า
ก็น้องน้องน้องเต้นมีน้องแล้วนะครับครับ
ประมาณสามเดือนกว่า
ดีใจไหมคะ
สามเดือนกว่า
ใช่ก็ดีใจ
เห็นในโพสต์เอ่อตอนแรกแบบว่าพีชก็ตื่นเต้น
ใช่ค่ะตื่นเต้น เพราะว่าก็คือเหมือนแบบ เราก็ตั้งใจมี เพราะว่าปีเนี้ยคิดว่าต้องต้องมีให้ให้น้องละเพราะว่ามันอายุเริ่มห่างกันเยอะแล้วค่ะพอพอพอติดจริง ๆ ก็รู้สึกดีใจ
พ่อนะคะพ่อลูกสอง
โอ้ผมดีใจมากเลยครับ อันนี้ครับเออสองแล้วอยากจะสามอยากจะสี่นะฮะเออเออครับ
จะเป็นไงครับพี่ติ๊กหลังจากได้ทราบข่าว
ผู้หญิงผู้ชายคะได้
อะไรนะครับ
หลังจากพอทราบข่าวว่าได้น้องคนที่สอง
โอ้ผมดีใจมากเลยนะครับแล้วก็เราเราตั้งใจอย่างที่คุณพีทบอกนะครับแล้วก็เราไม่อยากให้น้องคนที่สองเนี่ยห่างจากเต็นท์เยอะแล้วนะครับแล้วก็ผมว่ากำลังพอดีเลยน้องเต็นท์ตอนนี้เนี่ยพอน้องออกมาปั๊บเขาก็จะเข้าใจแล้วแล้วก็อาจจะช่วยที่จะดูแลน้องได้ด้วยนะครับ
พี่ติ๊กเองต้องไปดูแลพี่พีชมากขึ้นไหมครับช่วงนี้
ดูแลมากขึ้นนะครับพอเวลาเขาไปเราก็ต้องเป็นห่วงเขาแล้วก็คอยระวังเขาอะครับ ในเรื่องของอันตรายอุบัติเหตุต่างๆครับ
อันนี้ได้ตรวจ
แต่เรื่องงานในวงการมันต้องลดลงไหมครับ
สำหรับผมแล้วครับ ก็ยิ่งต้องขยันเพิ่มมากขึ้นนะครับ <laughs> ครับ
หวังว่าเป็นเพศไหนไหมครับ
ยังไงก็ได้นะครับ แต่ในใจลึกๆแล้วเราก็
คือใจพีชอยากได้ผู้ชาย เพราะว่าเต็นท์เขาบอกว่าเขาอยากได้น้องชาย
ครับ
มาเล่นรถกับเขา เราก็เลยคิดว่าถ้ามีน้องเต็นท์อาจจะไม่เหงาอะค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เสื้อผ้าของเต็นท์เนี่ยครับ ก็สามารถถ่ายโอนของเล่นด้วยนะครับ
ใช่ของเล่นด้วย
เราไม่ได้อยากได้ลูกสาวนะ ปกติหลายคู่จะแบบเป็นชายเป็นหญิง
ก็ก็อยากได้เหมือนกันครับ ก็อยากได้แต่ว่าเรายังไงก็ได้นะครับ เราลอง เอ่อ แยบๆถามน้องเต็นท์ดูครับ ครับ
อ๋อ ตามใจน้องเต็น
ตามใจน้อง ยังไม่ทราบ
มีตรวจโครโมโซมอะไรอย่างงี้ก่อนไหมครับ?
เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องตรวจตอนประมาณอีกสักเดือนหนึ่ง อีกสักเดือนหนึ่งก็จะไปตรวจใช่ค่ะ
น่าจะรู้อีกสักเดือนหนึ่ง
แพ้ แพ้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะแพ้มาก
แพ้มากเลยครับ
แพ้มาก
แพ้ยังไง อาการแพ้ยังไงบ้าง?
ก็อ้วกเยอะมาก อ้วกเยอะ เยอะมาก ๆ เลย
มีอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าทานอะไรก็อ้วกหมดเลยอะค่ะ ตอนเดือนแรกๆ
พี่ติ๊กดูแลยังไงครับ แพ้เยอะขนาดนี้ งดออกป่าเลยไหมครับ?
ก็ ก็พยายามเหมือนกับ เอ่อ เราก็ดูแลเขาให้ ให้ ให้ดีเต็มที่นะครับ พอเวลาเขาอยากจะทานอะไรอะไรเงี้ยครับ เราเราก็ต้องเราก็ต้องเสิร์ฟ
ดูแลหนักมาก
อะฮะ
พอเราอยากทานอะไรเราก็ต้องไปหามาให้อะไรเงี้ยครับ ครับ
มีแพ้แทนเมียไหมครับ?
อ่า ไม่ครับ
ไม่มีแพ้ท้องแทน
<chuckles>
ครับผม ผมชนะเขาครับ
เออ
เออ <chuckles> แต่ดูแลดีค่ะ
พี่พีชฮะ
ดูแลดี
ดูแลดี
มีคนสังเกตว่าหน้าพี่พีชดูบวมๆไปเป็นเพราะศัลยกรรม
ใช่คือ คือพอดีว่าต้องบอก คือพีชเป็น พีชเป็นโรคภูมิแพ้ ภูมิแพ้ตัวเอง แต่เขาไม่ ก็คือว่า คือพีชจะต้องทานยา ไม่งั้นน้องจะแบบไม่ คือมันเป็นโรคอยู่แล้วค่ะ เพราะยาตัวนี้มีผลทำให้หน้าบวม แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะลดยา แล้วก็คิดว่าจะกลับมาดีขึ้น เป็น เป็นมานานแล้วค่ะ เป็นมานานแล้ว ถึงว่ายังบอกว่า พอตั้งใจจะมีน้องเราก็ต้องเริ่มทานยาตัวนี้ เป็นโรค อ๋อ ไม่ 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 มันทำให้น้องอยู่ แข็งแรงค่ะ มันเป็นโรคที่เราเป็นอยู่อะค่ะ ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้พอเลยสามเดือนแล้วก็แข็งแรงแล้ว คุณหมอก็จะให้หยุดยาแล้วก็น่าจะกลับมาปกตินะ นิดนึง แต่ว่าก็คือพอดีตอนนี้คือเรียกว่าด้วยเทคโนโลยีเราสามารถทำงานแบบผ่านไลน์ผ่านอะไรได้ เพียงแต่ว่าก็คือว่าแบบ ไม่หักโหมค่ะ ไม่หักโหม
เรื่องการดูแลน้องเต้นล่ะฮะส่วนไหนน้องเรื่อง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเพราะตอนนี้เต็นท์ยังไงก็สำคัญที่สุดก่อน
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิม
เพราะว่าเขารู้เรื่องค่ะ
พี่ก็มาช่วยดูเต็นเพิ่มขึ้นไหมครับ
หนักเลยล่ะ
ก็ ก็หนักครับ เพราะว่าอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยครับของคุณพีทเองเนี่ยครับก็อาจจะอุ้ม
<chuckles>
อุ้มเต็นท์ไม่ได้แล้ว เนื่องจากเต็นท์ตัวหนักขึ้นนะครับ
หนักมาก
ผมก็เลยก็โอเค มันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้อง ต้อง ต้องรับภาระเพิ่มมากขึ้นครับ
อย่างหลายคนอาจจะกังวลว่าพอมีลูกคนที่สองลูกคนแรกอาจจะไม่เข้าใจแล้วการบอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้เริ่มบอกแล้วค่ะ ก็คือพอ พอเขาเห็นแม่เริ่มต้องพัก เราก็จะเริ่มบอกแล้วว่าเนี่ยทำไมแม่ถึงต้องพัก ทำไมแม่ถึงอุ้มไม่ได้ แต่แม่ยังกอดได้นะ แม่อันนี้ เขาก็แบบขอดูน้องหน่อย น้องอยู่ไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เริ่มถาม
ครับต้องต้องคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยๆอธิบายเขา
ใช่
แล้วก็ผมคิดว่าความสำคัญเนี่ยครับ คือตรงนี้ตอนนี้ ตอนนี้เขายังเด็ก เขาก็ยังไม่เข้าใจ แล้วก็อยากจะได้ความรักจากพ่อแม่อยู่ ซึ่งเราก็ให้เขาเหมือนเดิม แล้วก็เต็มที่ด้วยครับ
พี่ติ๊กต้องพัก Navigator ไหมคะดูแลคุณพีช
ก็อาจจะ
วันหยุดเยอะเลยช่วงนี้
อาจจะเดินทางไกลน้อยลงครับ ไกลน้อยลงครับ
แล้วพีชจะว่าไงคะแบบ
ครับ
ไม่ คือจริงๆเราอะอยากให้เขาทำงานเต็มที่ แต่เราก็แอบใช้เขาเยอะ ต้องต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากว่าช่วงช่วงที่พี่แพ้เยอะๆนี่คือเป็นแบบเดี๋ยวไลน์หาจะเอาไอ้นู่นจะเอาไอ้นี่จะเอาไอ้นั่นมันแบบตลอดเวลาพี่ติ๊กก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเสิร์ฟของตลอดเลยค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็ยังแพ้อยู่
ดีขึ้นมากต้องบอกดีขึ้นมากแต่ช่วงสองเดือนแรกนี่คือหนักมากเลยค่ะ
พี่ติ๊กก็เลยต้องทำงานหนักอีกเห็นรับละครต่อๆกันครับ
ก็มีละครอย่างต่อเนื่องในเมื่อเราได้รับโอกาสดีๆนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อืม เอ่อ เรื่องที่เรารอคอย แล้วก็กับคนทำงานด้วยนะครับ เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ เอ่อ ทุกอย่างลงตัว เราก็ทำงานด้วยกันครับ แล้วก็ทำงานด้วยกันแล้วต้องมีความสุขกับการทำงานด้วยครับ
กับน้องยาย่า
คะ
กับน้องยาย่า
ไม่เจอน้องยายา
อะไรกัน
เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงจังหวะนั้นเลย
เออ
ยังไม่ถึงจังหวะนั้นครับ ตอนนี้ เอ่อ เป็นผู้ซี้ผีมือปราบไปก่อนครับ ครับผม
ทีละเรื่องใช่ไหม
ทีละเรื่องครับ ทีละเรื่องครับ
ได้ดูแน่นอนเนาะปีนี้ได้ดูไหมคะละคร
ละครปีนี้เหรอครับ ผมคิดว่า เอ่อ สำหรับคู่ซี้ผีมือปราบเนี่ยน่าจะถ่ายเสร็จแล้วล่ะ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะฉายเมื่อไหร่ค่ะ
แต่ถ้าอย่างข่าวลายกินรีที่มีออกมาว่าพี่ติ๊กเล่นกับยาย่าเนี่ยคือ
ลายกินรีอะ
อ๋อ โอเค ที่พี่ออฟทำใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องไปถามพี่ออฟครับ ครับผมว่าพี่ออฟเขาจะเลือกผมหรือเปล่านะครับ แต่ผมใจผมเนี่ยผมอยากให้เขาเลือกผมครับ
อยากเห็น
ติดต่อกันมา
อยากเห็นเฮ้ยพี่อยากเห็น
พี่ออฟได้ติดต่อพี่ติ๊กมา
เอ่อ ได้มีการคุยกันครับ ได้มีการคุยกันบ้างนะครับ คือผม เอ่อ พี่ออฟเนี่ยเขาจะถามว่าเป็นไงติ๊ก ว่างเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เราจะมาทำงานด้วยกันอีก อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้พี่จะมีโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ ผมก็เลยบอกว่าโอเคพี่ออฟครับ เดี๋ยวผมเสร็จอันนี้แล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะครับ ครับ
พี่พีชอยากเห็นเล่นกับยาย่าเหรอครับ
อยาก
ทำไม
ชอบชอบชอบน้องยาย่า
ชอบน้องยาย่าอยากเห็น
เราเชียร์กันอยู่ใช่ค่ะ